สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับ วันนี้จะมา ดูการซ่อมนะครับ บอร์ดเครื่องซักผ้านะครับ ตัวนี้ ก็ผมก็ไม่รู้ว่ารุ่นไหนครับ เอินมาแบบนี้นะครับ ก็ดูตามคลิปเอาแล้วกันครับ นี่ครับ นี่ครับ DC 92-017494 รหัสนะครับ นี่ครับ DC 9201767A ก็อาการ น้ำไม่เข้านะครับ ไม่ปล่อยน้ำเข้าครับเขาบอกมาครับแจ้งมาอย่างนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะไม่มีอะไรมากครับจะชี้จุดไปเลยครับ เพราะว่าผมรีบลงคลิปทำงานต่อครับ ตัวนี้ ก่อนอื่น ก็ดูตัวนี้นะครับ ชุดนะครับเป็นหลักนะครับ ตัวนี้ครับที่เคยทำมาหลายบอร์ดนะครับ ก็จะมี ที่จริงก็ควรจะแกะพวกนี้ออกด้วยไอ้คราบดำๆที่เป็นเหลวๆด้านในครับเพราะกาวมันเสื่อมครับมันโดนความร้อนเยอะไม่ออกจะออกไม่ไหม้ดำๆเห็นไหมครับ แกะออกแต่การแกะก็ระวัง ด้ามสักุไรด้ามไขควง หรือว่าปลายมีดปลายอะไรที่แกะกาวไปขูดปิ้นขาดนะครับ ดูด้วยก็อย่ากดแรงกดจนไปโดนอะไรหลุดอะไรเงี้ยครับก็จะเพิ่มอาการนะครับ ตัวนี้ก็ต้องแกะมาเพื่อให้มันบอก เอากาวดำออก ที่มันไหม้แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้ที่เสียบ่อยๆนะครับ คือชุดฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ ซึ่งจะมี R นะครับ ตัวนี้ เขียนว่า 3000 นะครับ ตัวนี้จะกลับ 300 โอห์มนะครับ ตัวที่เสียบ่อยครับ คือตัวตรงนี้ครับ R ตรงนี้ครับ R ตรงนี้ลองวัดดูเอาแล้วกันครับ ไม่แน่อาจจะเสียตัวนี้ก็ได้ ไม่แน่ตัวนี้อาจจะดี แต่มันต้องขึ้น 300 โอห์มนะครับ ถ้าไม่ขึ้นคือหาเปลี่ยนได้เลยครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองวัดดูว่าตัวไหนเสีย ฝั่งนี้ก็อีกแบบอะแต่ผมไม่รู้ว่าชุดนี้มันทำหน้าที่อะไรครับต้อง ช่างเขาจะรู้ถ้า ไม่รู้ก็ต้องวัด R ไปเลยครับ วัด R ดูเลย 300 โอห์ม ตรงนี้ แต่ชุดนี้เสียฝั่งนี้แน่นอนอ่ะเดี๋ยวผมจะลองแกะดูตอนนี้ยังไม่แกะครับ เพราะว่าเคยทำมา หลายบอร์ดครับตัวนี้ ชี้จุดไปนะครับ โอเคครับ ผมก็ไม่พูดเรื่องการทำงานนี่ครับเพราะว่า ถอดมาบางครั้งผมก็ไม่รู้อะไรขนาดนั้นต้องถามช่างก็มีครับที่ช่างเขาถอดมาว่าตรงนี้ไหนตรงไหนไป ตัวเปิดปิดน้ำอะไรเงี้ย ผมก็มีหน้าที่ไล่เช็คเอาคร่าวๆครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาลองดูกันครับ ว่าเสียจริงไหมเดี๋ยวผมต้องแกะกาวครับ ตัวนี้ก็จะเหนียวนะครับ เหนียวติดแล้วครับ นี่ครับก็ควรจะเอาไอ้พวกนี้ออกครับ ก็แล้วแต่ไม่เอาออกก็ได้ครับ ก็ไปจุดที่ผมชี้ไปเลย แต่นี้ผมเอาออกก่อน ให้เห็นตัวอะไหล่เปลือยๆเนี่ยครับ โล่งๆนะ ก็เดี๋ยวทำความสะอาดสักนิดหน่อยด้วยน้ำมันสนแปรงๆเลยครับ ก็คืออย่างน้อยให้มัน ไม่ดำเป็นน้ำครับ กาว แต่การขูดระวังนะครับ ปลายเหล็กปลายอะไรที่เราใช้ไปแกะเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ไปขูดวงจร อันนี้เดี๋ยวค่อยแปรงๆออก ต่อไปก็มาจุดนี้แล้วครับว่ามันเสียไหม นี่ครับ เดี๋ยวมาวัดดูเลยครับ ถ้า R คูณ 1ครับ จะมีวัดตรงนี้ครับ จะมองเห็นหรือเปล่า ตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวลองเปิดแฟลชดู นี่ครับจะมีตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ มันจะเป็นคราบกาวเยอะๆหน่อย เนี่ยตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ขึ้นเนี่ยดูที่มิเตอร์ครับ จะขึ้น300โอห์มครับ นี่ครับ 300 อันนี้ เนี่ยขึ้นนะครับตรงนี้ ต่อไปตัวนี้ครับ ตัวในนี่ไม่ขึ้นเห็นไหมครับ ตัวในไม่ขึ้นก็คือตัวใกล้ C ตรงนี้ไม่ขึ้นแต่ตรงนี้ใกล้แต่ตรงนี้ขึ้น ก็คือตรงนี้เสียอย่างที่ผมชี้นะครับโอเคเดี๋ยวจะเปลี่ยนเอาครับ นี่ครับหลังจากเปลี่ยนก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยก็ไปใส่ดูอย่างเดียวเลยแต่ส่วนมากผ่านครับถ้าเจอวัดเจอแบบนี้แล้วครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วครับ300โอห์มนะครับใส่330ก็ได้ครับ หรือจะ ให้มันใกล้เคียงก็ได้ไม่ต้องไปเน้น300โอห์ม330หรือเลขใกล้เคียง โอเคครับผม เดี๋ยวผมก็ทาน้ำยาวันนี้นะครับวันนี้ก็จะแข็งเป๊กแบบนี้ มันแห้งครับเดี๋ยวผสมทินเนอร์แล้วทาเคลือบหน่อยแค่นั้นก็จบแล้วครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม